สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาดูช่องไผ่เกมเมอร์ไทยกันนะครับ วันนี้ผมนั้นจะพาทุกคนมาสอนวิธีการใช้ปีกอีไรท่านั่นเองนะครับ ก็ สอนวิธีการใช้แบบง่ายๆเลยนะครับนะ ถ้าไม่รอช้าก็ไปเริ่มกันเลยครับ ผมไป ขั้นแรกนะครับ วิธีการใช้ก็คือเรานั้นต้องมีปีกอีไรท่าแล้วก็พลูก่อนนะครับ ขั้นแรกให้เราทำการกดกระโดดสองครั้งนะครับ
มึงบอกวิธีการหาปีกอีไรท่าคอนตี
นี่ กดกระโดดสองครั้งนะครับ มันก็จะมีแบบ ปีกมันก็จะเป็นแบบเนี้ย อ่ะเนี่ยให้กดกระโดดสองครั้ง กดกระโดดสองครั้งแล้วก็กดค้างทันทีเลยครับ นี่อันนี้ ยังไม่ได้ละ รออีกทีรออีกทีรออีกที3 2 1นี่ไง อีได้ละ กดกระโดดสองครั้งแล้วก็
บอกสิว่าวิธีการหาปีกหาที่ไหน
กดใช้พูเลยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนวิธีการลงครับ การลงก็คือจะมงแบบมงลงน้ำก็ได้นะ หรือ ค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลง
เขาถามว่าปีกจากไหน
ค่อยๆลง โอเคครับก็ไปได้บ้างครับสำหรับวันนี้นะก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนี่ยก็ขอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
จุ่มมั่ว
bye bye ครับผม